ครับ วันนี้เราก็กลับมากับ Suzuki GD Cafe Racer คันนี้กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะมาพาเปลี่ยนตัวสายคาดถังตัวนี้นะครับ ที่เป็นสายคาดหลอกเนาะ ก็เนี่ยครับ อย่างที่บอกในคลิปรีวิวไปว่านี่มันเป็นทำมาจากมันเป็นวัสดุเป็นสังกะสีนะครับ มันจะมีแค่คราบ ที่เป็นแบบขาวด่างๆนะเป็นคราบสนิมขาว แต่นี้ผมลองขัดคราบพวกนี้ดูครับแล้วมันเหมือนเป็นการเปิดผิวทำให้ มันโดนน้ำด้วยแล้วกลายเป็นสนิมแบบว่าสีน้ำตาลเหมือนพวกแบบแผ่นสังกะสีทั่วไปที่เราเคยเห็นนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นแผ่นสแตนเลสอันนี้นะครับ ที่เคยยกตัวอย่างในคลิปเนาะลองสั่งมาดูแล้ว ก็ ดูแง้มๆดูคร่าวๆก็เงาใช้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา เปลี่ยนให้ดูกัน โอเค ก็เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับว่าอันเก่าผมติดไว้ยังไง เห็นไหมผมจะติดลากยาวถึงนี้นะครับ แล้วเบาะก็จะทับบางส่วนนี้ไว้ก็จะไม่เห็น ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาลอก ของเก่าออกนะครับ อันนี้ก็ระวังกันนะ เพราะว่ามันค่อนข้างบางแล้วก็คมเนาะ ในการลอกก็จะใช้ความระมัดระวังนะครับ ก็เดี๋ยวผมต้องใช้2มือนะครับ เดี๋ยวผมวาร์ปไปตอนลอกเสร็จเลยเนาะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ลอกออกแล้วก็ตัวถังยังสีเดิมนะครับ แต่ถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยแน่นอนว่า สีตรงที่ปิดไว้เนี่ยมันจะไม่ซีดนะครับ เท่าด้านข้างเราที่มันโดนแสงตลอดเวลา แต่เท่าที่ผมสังเกตตัว ของ GD ถังตัวสีนี้นะครับ ตัวที่เป็นสีเทาประกายเงินตัวนี้เนาะ มันไม่ค่อยซีดเลยนะครับสี เพราะว่าคันนี้ ผมก็จอดทิ้งไว้เป็นปีเลยนะ อ๋อ แต่ว่าตอนจอดเนี่ยผมก็ใส่ผ้าคลุมอะไรไว้อยู่ แต่ว่าตั้งแต่เอากลับมา เอามาซ่อมมาใช้ก็เนี่ย หลายเดือนแล้วก็ ไม่ค่อยแตกต่างนะ จะเห็นนิดนึงยังไม่ได้ล้างด้วยแหละ ที่คิดว่าถ้าล้างก็ค่อนข้างที่จะเนียนเลยแหละ ส่วนกาวที่ใช้เป็นกาวตัวนี้นะครับ นี่นะกาวสองหน้าแบบหนาตัวนี้ ถ้าเป็นตัวอื่นผมก็ไม่ชัวร์เนาะไม่ได้ทดลองว่าสีจะเวลาลอกออกจะเป็นยังไงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราไป ตัดสแตนเลสตัวใหม่ นะครับไอแผ่นสแตนเลส ให้เท่ากับขนาดเดิมตัวนี้ โอเคเดี๋ยวว่าไปที่ ตอนตัดกันเลย ไอตัวแผ่นสังกะสีเนี่ยผมตัดออกเป็นยาวๆนะครับแล้วก็ไปทาบกับรถเนาะผมก็เลยไม่ได้วัดขนาดมันว่าสรุปแล้วผมตัดไปชิ้นละเท่าไหร่ ก็อันนี้ก็เลยเอาชิ้นเดิมนะครับมาทาบเลยเนาะเราจะได้ไม่ตัดเสียของนะครับไอตัวสังกะสีไอตัวสแตนเลสเนาะ เพราะม้วนหนึ่งก็ เป็นร้อยอยู่เหมือนกันนี่ก็แพงอยู่ถ้าเทียบกับปริมาณกับสังกะสีนะครับสังกะสีมันได้เป็นม้วนแผ่นใหญ่เลยนะแต่ว่า ตัวสแตนเลสนี้แพงกว่าแล้วก็ได้มาเท่านี้เองนะครับ โอเค ก็เท่าที่วัดดูนะครับอันนี้ก็ไอตัวชิ้นยาวนะก็จะยาว35เซนพอดีนะครับ อันนี้เป็น ตารางเซนติเมตรนะครับเป็นช่องละเซนก็ตามเลขเลยครับ35พอดีเป๊ะ ส่วนชิ้นนี้เนี่ย จากรอยพับเนี่ยก็คือตรงจากตรงเนี้ยจนถึงตรงรอยพับเนี่ยมันจะเป็นตัวที่พับไปซ่อนใต้ถังเนี่ยก็นี่นะครับประมาณ12เซนนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวผมตัดตามนี้เลยนะครับตัว ตัด35เซนและ12เซน ก็ เดี๋ยวเราจะตัดนะครับโดยใช้กรรไกร ที่เป็นตัวนี้นะผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่ากรรไกรอะไรนะครับแต่ว่าจะเป็นกรรไกรที่ค่อนข้างหนานะครับแข็ง ก็ไอตอนตัดสังกะสีเนี่ยผมก็ใช้กรรไกรตัวนี้นะครับแล้วก็เท่าที่ดูเนื้อ ของตัวสแตนเลสตัวนี้ก็ผิวก็ค่อนข้าง หนาเท่ากันนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองตัดดูเลยนะแต่ว่าพอดีว่าผมไม่ได้มีขาตั้งกล้องเนาะ ก็เดี๋ยวว่าไปตอนตัดเลยกันครับ ครับก็ลองตัดนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ลองเทียบกันดูแล้วเนาะความเงา เป็นไงครับเพื่อนๆมันไม่ใช่เงาเลยครับมันคือกระจกเลยครับเนี่ย <laughs> ดูสิครับ เนี่ยสองหน้าสองตาเลยนะครับเนี่ย ถ้าเทียบกับของเดิมนะครับของเดิมเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเงาประมาณนึงนะครับไม่ได้แบบว่าสะท้อนชัดขนาดนั้นนะฮะอันนี้แต่ว่ามันเป็นสังกะสีเนาะมันจะมีปัญหาเรื่องสนิม ส่วนตัวนี้เนี่ย น่าจะ ด้วยที่ว่าตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนด้วยมั้งครับผมไม่ชัวร์ละเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนวันเราต้องไปเทียบดูแหละว่ามันจะเป็นไงผมคิดว่าก็น่าจะเงาประมาณนี้แหละ ไปเทียบดูกับรถเมื่อกี้ดูนะคร่าวๆก็ สวยเลยครับก็เด่นชัดกว่าของเดิมเลย หนาก็ด้วยตัดยากมาก ต้องหากรรไกรดีๆตัดนะฮะ มันหนารู้สึกพอเทียบเอาจริงๆมันหนากว่าตัวสังกะสีเท่านึงเลยเนาะ ก็น่าจะมิลหนึ่งพอดีมั้งครับเนี่ยความหนามันเนี่ย ครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ติดกาวนะครับ แล้วก็ไปแปะเลยเนาะส่วนอันนี้เนี่ยที่เห็นขาวๆเนี่ยเป็นกาวเดิมของเขาที่แถมมาให้นะครับ มันจะลักษณะเป็นกาวสองหน้าเป็นภาพเลยเนาะ ซึ่งผมไปดูรีวิวมาแล้วนะครับ ก็คือเขาซื้อไปติดผนังอะไรกันเนี่ยแป๊บเดียวหลุดครับ ไม่อยู่นะฮะกาวที่เขาแถมมาให้เนี่ย และแน่นอนนะครับไม่ต้องคิดเลยว่าจะติดอยู่กับรถเรานะที่มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ก็เดี๋ยวลอกกาวตัวเดิมที่ติดมาออกนะครับ แล้วก็ ใส่กาวตัว 3M หนาๆไปแทน มันจะเพิ่มความนูนด้วยนะ มันจะเพิ่มความมิติมากขึ้น มันจะเห็นเป็นเขาเรียกอะไรอะ พอเราใส่กาวที่หนาเนี่ยมันจะนูนขึ้นมาจากตัวถังมันจะไม่ได้แนบติดขนาดนั้น มันจะมีดูมิติขึ้นมานะครับ เหมือนเป็นสายคาดจริงๆ โอเค ก็เดี๋ยวเราวับไปดูตอนติดที่รถกันเลย โอเคครับ ก็ว้าว <laughs> เงาวิ้งเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ คือถ้าใครอยากเอา สวยแบบว่า เนี้ยบกว่านี้เนี่ย ก็ตัดเป็นช่วงโค้งแล้วก็ยัดเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้วมัน ไม่ค่อยมีประโยชน์นะ เพราะว่าเราปิดถังน้ำมันไปเนี่ย มันก็ไม่เห็นอยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดตรงๆอย่างนี้แหละ เอาง่ายๆเลย แล้วทีนี้ก็ ปุ๊บ ใส่ฝาน้ำมัน ทุบ แจไม่ดีนะ ต้องกดแล้วบิด โอเค นี่ โอ้โห มันก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นไง โอ้ ผมชอบไปนะ ว้าว มันไม่ได้มีสีเดียวนะครับ ไอ้ร้านที่ผมซื้อเนี่ย ใน Shopee เนี่ยเขามีหลายสีนะ สีทองก็มีนะ เผื่อใครแบบ เฮ้ย ทำสเต็ปแบบดำทองหรือแบบไล่อะไหล่สีทองมาแล้วอยากได้สายคาดที่แบบ สีแบบแปลกๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็ไปดูได้เลยมันมีหลายสีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยสีทอง สีแดงอะไรเงี้ย แล้วก็สีโครเมียมอันนี้ สีน้ำเงินอะไรน่าจะมีนะมันมีหลายสีต้องไปดู แล้วก็หลายขนาด แต่ขนาดที่ผมใช้เนี่ยคือ4เซนนะครับ ในความคิดผมเนี่ย4เซนเนี่ยค่อนข้างที่จะพอดีและสวยแหละกับถัง GD เนี่ย ก็สำหรับรุ่นอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ พวกGPX อะไรพวกนี้เนาะที่เป็นถังแบบว่า หยดน้ำแบบนี้แล้วฝาถังอยู่ตรงกลางแบบนี้เนาะ มันส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นแบบนี้แหละครับ ผมว่าแปะเอาก็ง่ายดีคือเราไม่ได้ใช้งานจริงมันอยู่แล้ว ยกเว้นพวก Royal Enfield ไอ้พวกInterceptor อะไรพวกเนี้ยพวก Conti อะไรเงี้ยมันจะมีที่เป็นของแต่งแยกนะครับอันนั้นเขาจะเป็นแบบว่าเป็นห่วงครอบก็สวยเลย อันนี้แล้วแต่เนาะ โอเคครับ ก็ทีนี้ก็อย่างที่เห็นนะผมซื้อมาม้วนหนึ่ง มันเหลือเยอะนะ ซึ่ง ผมก็เลยคิดว่า ผมจะทำแจกนะครับ สำหรับGD นะครับสำหรับใครที่ใช้ GD นะถัง GD เนาะ เพราะว่าผมคิดว่าผมจะตัดเนี่ยครับผมจะตัดเป็น2ชิ้นเนี้ย เราส่งไปให้เนาะแต่ว่าให้คนที่จะเอาเนี่ยให้ไปซื้อกาวนะครับที่เป็นกาว 3M หนาๆเนี่ยติดเอาเองเนาะ ก็น่าจะ มันน่าจะแบ่งได้เยอะเลยนะเพราะว่าเหมือนผมจะซื้อมาประมาณ2เมตร40มาครับ2เมตร40อันนี้มันใช้ไปรวมกัน35 45 ตีว่า50 50เนี่ยก็ถ้าน่าจะทำได้อีกประมาณสักเกือบ4คันได้เลย ก็คิดว่าน่าจะทำแจกอีกประมาณสัก4เส้นนะครับ4คู่เนาะ2เส้น ก็จะขอแจกสงวนสิทธิ์แจกนะครับในกลุ่มGD Suzuki GD 10 Thailand นะครับ เนาะเพราะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีสมาชิกเยอะแล้วก็น่าจะมีคนที่ใช้ GD นะครับ ก็ผมขอ จัดกิจกรรมแจกนะครับ4ชุดเนาะ เอาเป็นใครอยากได้ก็ พิมพ์คอมเมนต์ที่คลิป YouTube นะครับที่ช่องคอมเมนต์นี้เลยเนาะ แต่ว่าขอสงวนสิทธิ์เป็น อย่างนี้นะเป็นคอมเมนต์แล้วก็ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งเข้าที่ ทักแชทไปที่ Facebook ผมได้เลยเนาะก็เดี๋ยวเราคุยเรื่องที่อยู่ จะส่งอะไรกัน ก็ผมส่งให้ฟรีนะครับ เอาไปซื้อกาวติดกันเอง ถ้าใครอยากได้นะครับผมก็จะตัดนี่นะ2เส้นเท่านี้เลย ใส่สีดำก็เข้านะครับสีอื่นก็เข้านะ ผมว่าใส่สีดำก็น่าจะสวยไปแบบก็น่าจะเฉียบเลยนะ ใครที่แบบว่าแต่งเป็นแบบลายโครเมียมอย่างเงี้ยได้ค่าถังนี้ไปก็ดูดีนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะถ้าใครอยากได้นะครับก็ พิมพ์คอมเมนต์ใน YouTube นะครับอะไรก็ได้แล้วก็แคปหน้าจอ ทักแชท Facebook ผมมาได้เลยก็Facebook ผมก็ จะอยู่ในกลุ่ม GD นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอสงวนสิทธิ์เนาะคงไม่ได้เอา Facebook ตัวเองมาบอกอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยว ส่งเข้าไปที่ทักไปที่แชท Facebook ส่วนตัวผมได้เลยครับหรือว่าเป็น แคปแล้วก็ คอมเมนต์ใต้โพสต์ใน Facebook ที่ผมจะโพสต์ในกลุ่ม GD ก็ได้นะครับเนาะ ครับผมคิดว่าน่าจะ4เส้นน่าจะได้ครับคิดว่า4เส้นน่าจะได้เดี๋ยวผมไป วัดอีกทีหนึ่งว่ามันได้กี่เส้นได้เลยขึ้นข้อมูล อีกทีให้ถูกต้องอีกทีว่ากี่เส้นแต่คาดเดาคร่าวๆน่าจะ4เส้นผมว่าได้ครับอีกก็คืออีก4คู่น่าจะได้4คันเนาะเผื่อใครชอบแบบนี้ สำหรับผมก็ ชอบมากเลย ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ